สอนอยู่แล้ว
เออ
แต่แต่เลือกลูกศิษย์นะ
เราทำคอนเทนต์เลยเราอย่าไปทำซ้ำ
เลือกลูกศิษย์นะ
เรา
ใช่ใช่ใช่
เจาะลึกเจาะลึก
เอาได้แล้วแก
สาธุ
อย่าไปโลกเขมรอย่าไปโลกเขมร
สวัสดีตอนเช้า ในวันอากาศสดใส เช้าแห่งบุญ เรามา รับสิริมงคลกันตั้งแต่เช้าเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตเนาะ ตั้งแต่เช้าเช้านะครับ เช้านี้ก็เป็นวันที่ดี ครับ ชาวพุทธเราตอนเช้าทุกเช้าเนาะเป็นวิถี นะครับชีวิต หลายๆคนก็ เตรียมตัวตั้งใจ นะครับที่อยากจะใส่บาตรตอนเช้า นะครับบางคนก็เตรียมบางคนก็ มาตลาดเลยเนาะ
นั่งรอบิณฑบาตบอกด้วยไม่ใช่ว่าจะกลับไป เออไม่ใช่เทศกาลบอกด้วยว่า
สวัสดีครับคุณไกรศรีคุณไกรศรีจันน้อยนะครับ อนุโมทนาสาธุกับคุณไกรศรีนะครับ ทำบุญสม่ำเสมอ นะครับ เป็นที่ให้เป็นผู้ที่ให้ทาน นะครับเป็นผู้ที่ทำบุญ สม่ำเสมอนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับใครเข้ามาแล้วเนาะก็มาทักทายกันเป็นยังไงบ้างดินฟ้าอากาศ ดินฟ้าอากาศเป็นไงตอนนี้ช่องเมฆอากาศแดดแล้ว เลตื่นหรือยังเร ทางญี่ปุ่นเป็นยังไงเล่าสู่ฟังหน่อย <laughs> นะครับ ตอนเช้าๆเดี๋ยวเราจะได้ ชมไลฟ์สด นะครับพระเจ้าพระสงฆ์วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะครับสามร้อยกว่ารูป ออกรับบิณฑบาตตอนเช้า นะครับ ใครเข้ามาแล้ว พระบิณฑบาตเช้า ก็มาทักทายกันเป็นยังไงบ้างดินฟ้าอากาศ ดินฟ้าอากาศเป็นไงตอนนี้ช่องนี้อากาศแดดแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ชม บรรยากาศนะครับ นี่พระเจ้าประสงค์มาเตรียมแล้ว แดดออกแล้ว นะครับ
ว่าหมูว่าเปล่า
อ่าชื่อช่องเป็นดูลม พร้อมโลโก้ใหม่ นี่พร้อมโลโก้ใหม่
ก็เดี๋ยวติดตามไปเรื่อย
อ่านะครับ เราจะมา มาช่วยกันนะครับ
ๆ ยูทูบ ใช่ไหม
ใช่ใช่ ช่วงนี้พร้อมที่จะ
เอา ไม่ทันแล้ว
พระมาแล้วพระมาแล้ว ปี
ครับตรงนี้ก็ มันจะมีบอกชัดเจนนะครับ คุณจุ๋มนะครับใส่บาตรเข้ามาด้วย
ช่องน้องเติ้ลนะครับ
ชัยศรียี่สิบบาทนะครับผม
ครูต้วย
คุณสุรเชษฐ์หกสิบบาทนะครับ ถ้าถามมาหลวงตาจะมาเฉพาะวันพุธกับวันเสาร์ นะครับ วันพุธกับวันเสาร์ นะครับ คุณเพชรรัตน์ใส่บาตรมาด้วยสามสิบนะครับ คุณเมย์บอกภาพและเสียง
ตอนนี้ พระมากกว่าคนใส่บาตร
ภาพและเสียงที่ดีที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของสหรัฐอเมริกานะครับสาธุ
แท้จริง เยอะเยอะกว่าคนดูอีก
คุณนีก็ใส่บาตรมาห้าสิบ
บ่สำบายแล้วไปฉีดยาว่า
คุณภูวดลนะครับหนึ่ง
ไทยบ่สำบาย
นี่เด้ไปฉีดยา
บ่ เมื่อวานไม่เห็น
เออ
เมื่อวานไม่เห็น มาแต่ยายนี่ อ๋อมาเมื่อใด สวัสดีครับ
ว่านเลย
มาว่านนี่วะเออสาธุสาธุมามาก็มาทำบุญใส่บาตร
กูถึงมาให้เพิ่น ตามนี้เพิ่น กินยาแล้วเพิ่นก็นอนแล้วเพิ่นไข้ มาฉีดยาเมื่อวานนี้นะ เอื้อย เอื้อยซื้อมาให้ใช้ ว่าสำบายเมื่อวานมาฉีดยา เดี๋ยวว่าเพิ่นขาลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นขึ้นให้ไว้สวยเอาขาเมื่อละละวัน
เดี๋ยวนี่นี่ครับนี่ครับ
<laughs> สาธุสาธุ นี่ก็ทิศดำ ใส่บาตรตอนเช้า
สิ้นคิดสิ้นคิด
นี่ นายกชัยใส่บาตร สาธุ
สังเกตเลยเวลาแม่ค้าใส่บาตรพระเนี่ยจะขายดี ใช่ไหมอาจารย์เจฟ แม่ค้าไม่ขายจะใส่บาตรเนี่ยจะขายดี ฮะ เอ้าสร้างเหตุใดไว้มันก็ได้รับผลนั้นๆไง อ่า ไม่ใช่พระเหมา เหมือนร้านผลไม้เห็นไหม
โมทนาสาธุกับร้านคุณน้องผลไม้นะครับ
จ๋า
ร้านขนมวัฟเฟิล ออก
สวัสดีครับ
พ่อทำดี พ่อแอล บาดีครับดีครับ วันนี้
แต่นี่ที่รอที่แต่งให้ใส่ยังไงรอร้อง ทำดนตรีเรียบร้อยแล้วผมตีบอกว่าว่างๆร้อง ครับ ครับพ่อครับ ก็เป็นเอ่อ ฝันก็มีวัดป่าวันน้ำอินที่ตัดผมเก่งขับรถเก่ง แต่งเพลงเก่งร้องเพลงเก่งหลายอย่าง
ป่าว่าบ่เป็นคนบ่เอา คนคนบ่อยากบ่เอาได้คนบ่
นี่ก็เป็นเช้าที่ดีอีกวันหนึ่ง โอ้ยหมดเกลี้ยงเลยเนาะ หมดเกลี้ยงเลยจาน สาธุสำหรับผู้ที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ก็มาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ ไหนสาธุทำยังไงสาธุ สาธุทำไงโอ้กินกล้วยเก่งๆ
เอาสันคอเนี่ยจ้ะลูก
เมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกนะครับลมแรง นะครับฝนตกลงมาอย่างแรงเลยเมื่อวานนี้ที่วัดป่าบ่อน้ำพินของเรานะครับ แต่ตอนเช้าก็โอเคฝนหยุดละ นะครับฝนหยุดแล้วแดดออกแล้ว นะครับ
ตามไฟที่โดนยึด กระเป๋าจะบอกวิธี ตอนนี้เป็นโอกาสของไทยแล้ว
ครูบาอาจารย์ก็จะบอกไหม ทำ
อันนี้เหนียวจ้ะ
ดูตัวเองว่า มันก็ไม่เกี่ยวกับเรานี่หว่า กูไม่ได้นอนตรงนั้นนี่ใช่ไหมข่าว แล้วว่าโอ้ เก่งขึ้นไม่ใช่ว่ามันมาอวดเก่งนะ คืออานาปานสติเนี่ยมันก็ดีอย่าง อืม
คือมาก็ต้องมีมอง
มาใช่ถูกต้องเราก็เราก็ได้โอกาสไง ถามพี่วัดดิ ผมขึ้นบันไดไปผมโมโหมากเลยโมโหใครวะ นั่นนะที่แม่งเมา คนดูเยอะไหมพี่วัด ยี่สิบกว่าปิดเลยเยอะไปไม่เอา ฮะ ไม่ได้ผมไม่ได้ผมเป็นคนแอค พนงหญิงยโสโอหังอันนี้ทำไมขนลุกมันเยือกเย็นวะ มาไอ้บี เอาไม้ให้บีก็ได้พี่วัด
ดัดกรองติดอุปกรณ์
มาดูข่าว
ดีครับ
พิเศษกล้องอินฟราเรด
พี่น้อยเอลเซฟ
หืม ไม่ร้อน ดวงอาทิตย์ที่ไหนแล้วนี่โรงน้ำเหลือง ไปตรงนี้ได้ กับพี่วัดถามพี่วัดดูดิแต่ไม้ดีไม้เนี่ยหลายตังค์นะ แต่ถ้าเกิดใครมันจะหล่นหายไง เพราะมันมีสองสองสองชิ้น บางคน
ไป ตอนเช้า
ทำไมไม่ไปเหรอ ลำบาก พี่ก็พูดว่าตัวเองด้วยแหละ เราก็บอกครับ เขาจะพูดยังไงก็ปล่อยเขาเนี่ยเขา เรามัน เราจงมองเขาว่ามันเป็นความเคยชินของเขา ใช่ไหม เพราะว่าวันไหนถ้าเกิดเขาไม่ตำหนิไม่ด่า มันก็ กลับตาลปัตรจากที่เราเคยด่า ฝันว่าเออฝันว่าตากตากตากฝนเนี่ยฝันเปียกอ่ะ อ๋อ เออตากฝน
เขา เขาถมที่วัดบุรพาเขาเทปูนซีเมนต์ตัว
เอ้า
รวมประมาณ ไร่กว่าๆพุ่นเด้ ถมหนองสาใหญ่หั้นนะ
อ๋อ
เออ เขาเทปูนเลยคือว่าโทรโทรมาบอก
น้องสา ส่งรูปมาให้เบิ่งบ่ <laughs> โอ้
ถมที่อย่างดีเด้
ครับ
เท เท เทคอนกรีตอย่างดี
ผมส่งให้ ห้องส่ง ก็พูดได้สองคำ
หมดแล้วนั่น พ่อหมด
ใช่
งูไม่ค่อยมีหรอกมี
ผมพูดแทนเขา
หมูป่าปล่อยเลี้ยง
นี่เฮานั่นเห็นลวกข้างโอ่งแง่
มีอยู่หมูสิงสิงซ้ำนี่ละ
เพราะว่าคนจังไร
ยังยังวะ
นั่งเลย แขนนี่ละ
ดังมากเลยเมื่อเมื่อเช้าอ่าเมื่อคืน เมื่อคืนทางไม่เจอ เปิดเปลี่ยนผสมถุยโอ้โหเหมือนนั่งอยู่ที่หัวลำโพงสถานีหัวลำโพง เยอะจัง พอไปเจนพูดดูดีๆนะ มีลูกคอด้วย เอ็กโค ช่องอื่นนี่โอ้ย ฮะ อ๋อไม่ไม่ดีไม่ไม่ดีออก
เห็นไหมอาจารย์ยังเคยเป็นนะว่า
ใช่
บางทีอุปกรณ์ที่เราเอ่อมันดีอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
มันเป็นเอกลักษณ์ ฟังไม่จันฟังไม่จัน
พูดไม่รู้เรื่อง
แม่อ่านมาพูดต่อครับแม่
พูดว่าอะไรนะคะ
เออเอาเมื่อกี้พูดอะไรเอาบอกแม่
มันมันเป็นเอกลักษณ์ของเขตสมศรีเขา
เป็นเอกลักษณ์ของเขาแม่ครับครับ
เขาเจียวจ้าว
เขามีแค่โทรศัพท์มือถือเครื่องละประมาณสองพันกว่าบาท
ครับ
เขาสามารถมีคนติดตามแล้วก็สามารถทำรายได้เป็นแบบหลัก
สรุปแล้วแอดมินปัญญาอ่อน
ใช่ใช่ยอมรับว่าเราเราไม่ค่อยเป็นเราก็ต้องค่อยๆ
เขาบอกเลย มึงยังไม่ฟังแม่เขาเลย ฟังแม่ พอแล้ว โอ้ตบสามทีตัวร้อนอยู่ เดี๋ยวต้องไปกินยาประสาทก่อนนะ ไม่ใช่ฮะ ไอ้นั่นไอ้นั่นทำเข้าไป ไอ้มั่ว ยิ่งตลกสุเทพสีใสโคตรจำเลยแม่ ของทอง